หลายคนรู้ใช่ไหมครับว่า PM 2.5 มันคือฝุ่นขนาดเล็กที่มาจากรถ โรงงานและการเผามากที่สุด แต่คุณเคยสงสัยบ้างหรือเปล่าครับ ว่าฝุ่นที่ออกมาเนี่ยมันเกิดมาจากไหนเยอะแยะ ทั้งที่ในรถก็มีแต่อากาศกับน้ำมัน ในโรงงานเขาจะปล่อยกันตลอดเวลาเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือฝุ่นพวกนี้มันเกิดมาจาก precursor ด้วยยังไงล่ะครับ NOx SOx VOC และแอมโมเนีย นี่คือ precursor ที่สามารถกลายไปเป็น PM 2.5 ได้ เพิ่มมลพิษในอากาศกันเข้าไปอีก ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องตรวจวัดอากาศมากมายเต็มพื้นที่ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่ามลพิษแต่ละตัวเกิดจากที่ไหน เมื่อไหร่ และเยอะหรือไม่ เราก็จะวางแผนกันไม่ได้เลยละครับ ว่าจะเอายังไงต่อ แต่สิ่งที่สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ก็คือ Emission Inventory ความหมายง่ายๆของ Emission Inventory นะครับ ก็คือแหล่งข้อมูลที่บอกว่ารถยนต์ โรงงาน การเผา แต่ละอย่างเนี่ยปล่อยมลพิษปริมาณเท่าไหร่ ในพื้นที่และช่วงเวลาที่กำหนด โดยเป็นการเก็บข้อมูลจากแหล่งกำเนิดมารวมกันจริงๆ ไม่ใช่การตรวจวัดตามบ้านเรือนทั่วไป ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่เราทำ การพัฒนาข้อมูลบัญชีการปลดปล่อยมวลอนุภาคของภาคโรงงานอุตสาหกรรมบริเวณพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลชั้นใน อันที่จริงแล้วตอนแรกเราไม่ได้มีแค่ sector โรงงานอุตสาหกรรมเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมี sector การก่อสร้างและการเผาในที่โล่งด้วย แต่ทว่าหลังจากการหาข้อมูลอันหนักหน่วงทำให้เราค้นพบว่าทั้งการเผาในที่โล่งและการก่อสร้างนั้น มีการปล่อยมลพิษน้อยและเป็นระยะสั้น เราจึงตัดสินใจมาโฟกัสกันที่ภาคโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งมีอัตราการปล่อยมลพิษมากกว่า อ้าว และการเผาในที่โล่งก็เชียงใหม่ไง เผากันเยอะแยะ นี่แหละครับ ก็เป็นที่มาว่า Emission Inventory จะต้องกำหนดขอบเขต ซึ่งเราทำแค่ 30 คูณ 30 ตารางกิโลเมตรในกรุงเทพ มีขนาดเล็กแต่ความละเอียดสูงที่1คูณ1ตารางกิโลเมตร ก็ตกที่ 900 ช่องพอดี ซึ่งในแต่ละช่องเราก็จะไปหาว่ามีโรงงานไหม กี่โรงงาน ปีนี้ปล่อยมลพิษเท่าไหร่ แล้วก็เอามารวมกัน ทีนี้เราก็จะบอกได้แล้วว่าช่องไหนปล่อยเยอะปล่อยน้อย การจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อก็ง่าย เพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะต่อยอดก็คือ การทำโมเดลจำลองสภาพอากาศ ถ้าเรามี Emission Inventory ที่ละเอียด แบบจำลองก็จะสามารถทำนายได้ละเอียดยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากการวิเคราะห์ข้อมูลโรงงานกว่า 4,000 โรง เราพบว่าโรงงานที่มีการปล่อยมลพิษมากที่สุด กระจายตัวกันอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันอย่างหนาแน่น ทอดยาวไปตามแนวถนนพระราม 2 มีทั้งโรงไฟฟ้า โรงเหล็ก โรงกลั่นน้ำมัน และโรงงานย้อมสีทอผ้า ซึ่งมีการเลือกทำเลที่อยู่ใกล้แม่น้ำและใกล้อ่าว เพื่อความได้เปรียบในการขนส่งและการใช้น้ำ โดยเราได้สร้าง Emission Inventory ขึ้นมา 2 แบบ คือแบบ Precursor รวบรวมมลพิษที่สามารถก่อให้เกิด PM ได้ และแบบ Primary Particulate รวบรวมปริมาณ PM ที่เกิดขึ้นโดยตรง Emission Inventory ทั้ง 2 อย่างนี้ สามารถนำไปเป็นข้อมูลนำเข้าสำหรับโมเดลพยากรณ์มลพิษที่ปรับแต่งให้เข้ากับพื้นที่กรุงเทพได้ สามารถนำไปต่อยอดเพื่อวางแผนจัดการกับปัญหาฝุ่นได้อย่างมากมายมหาศาลเลยละครับ